สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ มาแล้วครับพี่น้อง สินค้าที่เราหา อ่ามาตั้งนานครับแต่ไม่มีขายครับผมเนาะ เพราะว่าสินค้าที่หายากครับว่างั้นเนาะ เป็นเชื้อไฟครับพี่น้องครับเป็นเชื้อไฟเนี่ย เชื้อไฟอ่า ทุกวันนี้หาแทบไม่ได้แล้วไม่มีใครที่จะ ไปหามาขายครับเนาะ หายากจริงๆครับนี่ฮะตัวนี้เชื้อไฟครับเราเคยได้มาครั้งหนึ่ง แล้วก็ หมดไปแล้วก็หาไม่ได้อีกเลยเนาะ วันนี้มาแล้วนะฮะ เชื้อไฟครับผม จากชาวบ้านนะครับของชาวบ้านเลยเมื่อกี้ เพิ่งนำมาส่งพวกเราครับนะ เชื้อไฟที่ อ่า สามารถติดไฟง่ายครับนี่ฮะ ถุงละยี่สิบบาทครับพี่น้องเชื้อไฟถุงละยี่สิบบาทยี่สิบบาทอันนี้อันนี้จุดครั้งเดียวได้ไหมเอ็ม ครั้งเดียวได้จบไหม ได้ โอ้นี่ฮะยี่สิบบาทสามารถใช้ได้เป็น เป็นร้อยครั้งเนาะ คุ้มมากๆครับเนี่ยใครที่ อ่าก่อไฟติดยงติดยากก็ นี่ฮะต้องมาซื้อครับเชื้อไฟ แต่เรามีราคาส่งด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะขายราคาปลีกอย่างเดียว เราจะให้ลูกค้าพวกเราครับนำไปขายต่อได้อีกเนาะ นะฮะ เราขายอยู่สามถุงห้าสิบครับแต่ว่า อ่าเรามาทำ อ่าขายปลีกนี่คือขายยี่สิบบาทครับขออภัยครับขอยี่สิบบาทแต่ว่า อ่าขายส่งสามถุงห้าสิบบาทครับผมนี่ฮะ เชื้อไฟ อย่างดีเลยครับแห้งสนิท หายากมากพี่น้องเชื้อไฟ ไม่จำไม่ต้องใช้ รองเท้าครับพี่น้องไม่ต้องใช้รองเท้าไม่ต้องใช้ยางในรถนะฮะ หรือว่าใช้กระดุมกระดาษลำบากครับ อ่าเราใช้ เชื้อไฟแบบนี้ดีกว่าพี่น้องเนาะปลอดภัยด้วย นี่เราติดง่ายครับ แค่ ถุงยี่สิบบาทนี่ใช้ได้เป็นร้อยร้อยต่อครั้งในการจุดครับผม นี่ฮะ ของดีอ่าของดีของแปลก ของดีโอ้ของดีของแปลกครับอะไรครับ นี่พี่น้อง เชื้อไฟจ้า เชื้อไฟเชื้อไฟเอาไหม สามถุงห้าสิบบาทครับ
เอาไปทำอะไรใช้เตาแก๊ส
อ๋อต้องปิ้งต้องย่างมั่งเลยเนาะเชื้อไฟตอนขายดี
ใช้ดีดี
ใช่ไหม อันนี้หายากด้วยครับเชื้อไฟอะไรเงี้ย มีแต่จะสูญพันธุ์ไปเรื่อย
มาจากเขมรบอก
บอครับเนี่ยอยู่แถวนี้เองเอามาใกล้ๆนี่ท่าสว่าง
นะ
เขาเพิ่งเอามาให้กัน
โอ้โหทำไมไม่ออกเบนเลย
อ๋อครับ
บีเอ็มถูกไป
จ้า มีปัญญา
กี่ล้านเนี่ยกี่ล้าน
โอ้โหมีปัญญาแค่นั้นเอง
จักล้าน
เฮ้ยนั่นอยู่
อันนี้กี่ล้าน
สี่ล้านกว่าบาทครับ
ฮะ
สี่ล้านกว่าบาท เชื้อ
พอๆกับเบนซ์เนาะ
ครับผม เชื้อไฟสวยๆครับนี่ฮะ กับน้องๆน้องชะเอมครับอ่าวันนี้เป็นคนบรรจุเชื้อไฟ อ่า เชื้อไฟก็มีถ่านก็มีวันนี้ถ่านเข้าครับประมาณ อ่าเรานำมามันตันวันนี้ตันกว่าเชื้อถ่านเนาะ
ข้าวเหนียวใหม่ข้าวเหนียวเก่าไหนอร่อย
ใหม่จ้า ใหม่อร่อยกว่าชัวร์นะฮะถ่านก็สามถุงห้าสิบครับนี่ฮะ ถ่านก็สามถุงห้าสิบครับ นี่แล้วก็เชื้อไฟก็สามถุงห้าสิบครับเราขายส่งไปเลยดีกว่าพี่น้องเนาะให้ ลูกค้าของเราได้นำไปขายต่อนะฮะวันนั้นมีลูกค้ามาเหมาหมดเลยผมไม่มีอะไรขายเลยเพราะว่า ท่านบอกว่ามาไม่เคยได้เจอไม่เคยได้มีหรอกเชื้อไฟ หาไม่ได้ครับ เชื้อไฟถ้าไปซื้อบ้านนอกไม่มีพี่น้องต้องมาซื้อในเมืองนะฮะ เชื้อไฟสวยๆ กับคนสวยบรรจุครับน้องชะเอมพวกเราครับ ทีมงานพวกเราครับทำได้ทุกอย่างเลย บรรจุถ่านมั่งบรรจุเชื้อไฟมั่งครับ วันนี้ได้มาไม่เยอะฮะได้มาไม่เยอะ อ่าแต่เราก็อยากจะแบ่งปันนะฮะให้พี่น้องเอาไปใช้กัน บางทีไม่ใช่ว่ากำไรอะไรมากมายพี่น้องเนาะ บางทีเราขายเรามีลูกค้ามาซื้อเราก็มีความสุขครับเพราะว่าได้ ประโยชน์เนาะจากตรงนี้เยอะครับนี่ฮะ ได้เชื้อไฟไป ดีกว่าไปเผารองเท้าตัดรองเท้าครับผม <laughs> โอ้นี่อันนี้ได้เยอะมากเลยนี่ฮะ นี่ฮะ ประมาณร้อยกว่าชิ้นครับก็ ก็ติดครั้งหนึ่งก็ใช้แค่ชิ้นเดียวก็เหลือเฟือแล้วครับนี่ฮะถุงบักใหญ่เลยยี่สิบบาท ท่านที่ซื้อไปใช้ เองส่วนมากก็จะใช้แค่ซื้อคนละถุงกันนะฮะแต่ถ้าซื้อไปขายก็ สามถุงห้าสิบก็ไปทำกำไรได้ครับผมเนาะ ถ่านสามถุงร้อยครับเชื้อไฟก็มีแล้วนะครับถุงยี่สิบบาท สามถุงห้าสิบเหมือนกันเลือกเอาก่อนครับเอาตอนนี้สวยๆเลยเลย อืม เชื้อไฟสวยๆถ่านก็สวยวันนี้ถ่านเข้ามาเยอะครับ เข้ามาประมาณตันเกือบสองตันครับวันนี้ ห้าสิบบาทจ้า
ข้าวเหนียวมีไหม
อ่ะถือดิ ถือถือฝั่งนี้ฝั่งนี้เอออ่ะ ขอบคุณครับ เอามานี่ครับเชื้อไฟสวยๆนี่ฮะ อยากโชว์ครับ ดีใจครับที่ได้เชื้อไฟมาขายครับเห็นลูกค้าหาเยอะมากลูกค้าก็หาเยอะเราก็อยากให้ลูกค้าได้ อ่าหนึ่งถุงนี้ นี่ครับประมาณอุ้ยอันนี้น่าจะสองร้อยชิ้นด้วยซ้ำครับสามารถที่จุดได้สองร้อยครั้งพี่น้อง
โอ้ยโอ้
ซื้อยี่ยี่สิบบาทนี่
เอาเอาไว้ตรงขา
สามารถใช้ได้นานมากครับ
น้องจะซ้อมจะเลยหนู
สามารถใช้ได้นานมากครับยี่สิบบาทครับเนาะอ่ะก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมพวกเราก็นี่ฮะสามถุงห้าสิบครับเราขายเป็นราคาส่งให้พี่น้องได้เลยเนาะดีใจมากก็มีเชื้อไฟมาอ่ะ เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ